โอเคครับคนดูวันนี้อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush แล้วก็อยู่กับนัทมาสยิดอีกแล้วนะครับคนดูน้องชายวันนี้เรามีข่าวด่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนผมไม่ได้ stream เอ้ยผมไม่ได้ถ่ายคลิป One Piece หลายวันมากเลยอ่ะโคตรคิดถึงเลยอ่ะผมขอโทษทีที่หายไปผมไปติดเกมอื่นโอเคแต่ก็ stream ทุกวันนะสำหรับ One Piece โอเค วันนี้นะครับมีข่าวด่วนครับ ทางเฟซของเพจ One Piece Bounty Rush Thailand เนี่ยได้ปล่อยมาแล้วนะครับในส่วนของ ตัวละครที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็มีสองรูปประมาณนี้ ซึ่งก็เดาได้แบบ ชิวชิวเลยนะครับก็คือผมเคยทำคลิปไปแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นตัวแรกน่าจะเป็น หน้ากากอีกาดำอ่ะที่ร้องเพลงแข่งกับหน้ากากทุเรียนอ่ะเอา <laughs> ไม่ใช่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  คาวามัตสึครับคาวามัตสึเฮียโคตรเท่แม่งมาแล้วแม่งมาจริงคาวามัตสึ โคตรเท่ผมว่าน่าจะมาแทนตู้ตู้คิงและควีนนะครับตู้คิงและควีนกำลังจะออกแล้ว ใช่ไหม ถ้าไม่ผิดอ่ะตู้คิงและควีนจะหมดพรุ่งนี้พอดีก็กลายเป็นคาวามัตสึเอ้ยไม่ใช่คาวามัตสึเหี้ยมันชื่ออะไรวะ เออถูกแล้วคาวามัตสึนั่นแหละ กะไอ้นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง เท่าที่ผมสังเกตเงาเนี่ยน่าจะเป็นอ่ะตัวแรกผมมั่นใจว่าเป็นคาวามัตสึแต่ตัวที่สองเนี่ยผมไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็น เบโลเบตตี้นะครับนะอ่า
เอาบัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น สองตัวนี้นะครับที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้เนาะเป็นคณะปฏิวัตินะครับผม ก็มานี้นะครับก็ทางเพจเขาได้แจ้งมานะครับก็ ประมาณนี้ แล้วมาดูว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับประมาณนั้นเลย แต่ผมว่าไอ้คาวามัตสึแม่งโคตรเฟี้ยว แต่ก็อย่าหาสุ่มเลยรอเย็กเถอะ นะรอเย็กเถอะใกล้ละ อีกแป๊บเดียวเอง โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปละเจอกันมาแจ้งข่าวด่วนแค่นั้นแหละ